สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง YouTube ปาแฟง Channel นะคะเมื่อนี้สาวปุ่มพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภที่ดอนปู่ตาบึงคำอ้อนะคะเมื่อนี้สาวปุ่มมาคนเดียวค่ะบ่าวแฟงบ่ได้มานำนะคะ เลยบ่ได้ตั้งกล้องนะคะ สาวปุ่มก็เลยจับกล้องถ่ายเอาเลยนะคะท่านผู้ชม สาวปุ่มก็ได้เข้ามากราบไหว้บอกกล่าวปู่เพิ่นแล้วนะคะ สาวปุ่มก็เลยจุดเลขธูปไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปนำกันค่ะกำลังไหมลงมานะคะท่านผู้ชม ก่อนที่สาวปุ่มจะเข้ามาไหว้นะคะท่านผู้ชมก็มีชาวบ้านนะคะ เพิ่นเข้ามากราบไหว้นะคะ ก่อนสาวปุ่มแล้วนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้สาวปุ่มกะมาบอกกล่าวปู่เพิ่นเนาะค่ะก็มีขันดอกไม้เฮานะคะท่านผู้ชม สาวปุ่มก็มากับเลขปิงปองเฮาคือเก่าเนาะค่ะ ตอนแรกว่าจะบ่จับ แต่ว่าได้เอาออกมาแล้วก็จับให้ท่านผู้ชมก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะรอกำเพื่อรอเลขธูปเพื่อเลขธูปจะไหม้หมดเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวสาวปุ่มจิจับเนาะค่ะ เอาแบบนี้ล้นเนาะท่านผู้ชมเนาะสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขท้าย3ตัวขอให้ปู่จงเปิดเผยตัวเลขแก่ลูกหลาน ขอให้ปู่มอบโชคมอบชัยให้ลูกหลานนี่ด้วยเทินนะคะปู่สาธุมาค่ะท่านผู้ชม สาวปุ่มก็จะจับเนาะค่ะเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาได้ดีล่ะมันสิเลิศเนาะท่านผู้ชมเนาะได้ตัวใดกับตัวนั้นแล้วเนาะค่ะสาวปุ่มบ่ได้เบิ่งเลยค่ะสาวปุ่มจะจับเลยตัวที่หนึ่งนะคะ เป็นเลข9นะคะท่านผู้ชม เลข9เอาตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้9แล้วก็6นะคะท่านผู้ชมนี่ตัวที่สอง6ตัวสุดท้ายเฮานะคะ 2นะคะท่านผู้ชม 962นะคะท่านผู้ชม เลขปิงปองเฮานะคะ ป๊าดท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้งามเนาะ พุ้นน่ะพญานาค องค์บักใหญ่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม พุ้นน่ะเบิ่งรายละเอียดเพิ่นดูล่ะค่ะ ป๊าดขึ้นโครงขึ้นอันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม พุ้นน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดมาถวายปู่เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม พุ้นน่ะ งามคัก เป็นงานใบตองเบิดเลยเด้ค่ะนี่ พุ้นน่ะค่ะ มีแต่บายศรีพานใหญ่ๆเนาะค่ะ ถ้าสาวปุ้มเอิ้นผิดก็เว้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม บางครั้งสาวปุ้มก็เว้าเอิ้นชื่อบ่ถูกนะคะ ว่าเพิ่นเอิ้นพานบายศรีหรือเพิ่นเอิ้นหยังเนาะค่ะ ขันห้าจั่งซี้บ่ค่ะ เบิ่งค่ะอันนี้ ป๊าดท่านผู้ชมอันนี้แฮ่งใหญ่พู้นน่ะ มีเท่าใดนี่ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด ป๊าด เก้าเศียรนะคะ เป็นพญานาคเก้าเศียร เบิ่งแหน่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตั้งอยู่ตรงกลางองค์ปู่เพิ่นเลย เขาเจ้าเฮ็ดให้เพิ่นดีเนาะท่านผู้ชม เฮ็ดดีเฮ็ดคัก สาวปุ้มว่า สาวปุ้มก็เทื่อแรกล่ะค่ะนี่ที่ได้มานะคะ ทั้งๆที่อยู่บ้านเจ้าของ ถ้าบ่ได้มาขอเลขธูปก็บ่ได้มาเลยค่ะ บ่ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เบิ่งแหน่ล่ะค่ะพู้นน่ะ งานละเอียดคักเด้อค่ะท่านผู้ชม สาวปุ้มล่ะ สะออนเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นนี่แหมค่ะ พู้นน่ะเบิ่งแหน่ โอ้ย เพิ่นคือจะได้บุญหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม พู้นน่ะ ก็มีคนมาขอเลขธูปอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม นี่เลขธูปสาวปุ้มเห็นแล้ว อันนี้ของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม อันนี้ของเพิ่นนะคะ สาวปุ้มเห็นเป็นเลข 869นะคะท่านผู้ชม ส่วนอันนี้เลขธูปสาวปุ้มนะคะ เลขธูปสาวปุ้มที่สาวปุ้มมาจุดไว้ 86 เอ้า ท่านผู้ชม ของสาวปุ้มกับ 86 เอ้า ของเพิ่นก็86ท่านผู้ชม มาขอก่อนกันแค่นิดเดียวหนึ่งได้ท่านผู้ชมนี่ เพิ่นขอแล้วเพิ่นออกไปสาวปุ่มก็เข้ามานี่ค่ะท่านผู้ชมแม่นบ่โอ๊ยเดี๋ยวเด้อกล้องสาวปุ่มบ่โฟกัส นี่ค่ะท่านผู้ชม ของเพิ่นแม่นบ่86เด้นี่ มานี่ของสาวปุ่มนี่ค่ะท่านผู้ชม ของสาวปุ่มกับ86กำลังไหมลงมาตัวสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม นี่เบิ่งดูล่ะ เป็นเลขเดียวกันบ่น้อบาดนี้เนาะท่านผู้ชม เอาเบิ่ง สาวปุ่มสิถ่ายไว้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ่ายของเพิ่นไว้นำก่อนเนาะท่านผู้ชม เลขธูปเพิ่นคือชัดแท้ท่านผู้ชม บ่แม่นปู่ให้ซะบ่น้อบาดนี้ปู่คือให้ตัวเดียวกันแท้ปู่ ปู่โปรดปู่สงสารลูกหลานอีหลีบ่บาดนี้ เปิดเผยตัวเลขให้ลูกหลานอีหลี กำลังมาค่ะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเลข6นะคะท่านผู้ชมสาวปุ่มเห็นแล้ว เอาถ้ามันเป็นเลข6มันก็ตัวเดียวกันต่อเสท่านผู้ชมแม่นบ่ ของเพิ่นน่ะ869ของสาวปุ่ม866ก็แค่เลข6เลข9ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะมันเป็นพี่น้องกันก็ กลับหัวกลับหางเพิ่นลงมาซื่อๆเนาะท่านผู้ชมอ้าว บ่แม่นแล้วบ่ค่ะบาดนี้น่ะ อุ้ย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  สาธุเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ให้เลขธูปตรงกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้เลขธูปตรงกันนะคะ อุ๊ย บรรยากาศก็เงียบนะคะ เงียบสงบ รอบๆศาลเพิ่น ก็เป็นป่า ป่าปาม แม่นบ่ป่าปามแม่นค่ะป่าปามต้นปาล์ม สาวปุ้มคิดอยู่ว่าเพิ่นปลูกต้นปาล์มหรือเพิ่นปลูกต้นบักพร้าวเนาะค่ะต้นปาล์มค่ะต้นปาล์ม เงียบสงบดี ปู่เพิ่นนะคะ เงียบสงบดีค่ะท่านผู้ชม ลมพร้อม บ่ฮ้อนค่ะ มื้อนี้บรรยากาศ มาผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม บ่มีหมู่เว้านะคะ นี่ท่านผู้ชม ไหม้หมดแล้วนะคะ ไหม้ เบิ่งเด้อค่ะ ขอโทษ ขออภัยหลายๆ เด้อปู่เด้อ นี่ค่ะท่านผู้ชม ไหม้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวปุ้มสิให้เบิ่งชัดๆ อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้กดกล้องผิดนะคะ ตัดไป ก็เลยเปิดกล้องใหม่ 866 นะคะ เลขธูปสาวปุ้ม แล้วก็เลขธูปเพิ่นมาจุดก่อนสาวปุ้มจะเข้ามานะคะ เพิ่นออกไปสาวปุ้มก็เข้ามา แป๊บเดียวเลยค่ะ 869 นะคะ เลขเดียวกันนะคะท่านผู้ชม เอาบาดนี้ เฮาเห็นกันชัดๆ แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเฮากะอิหยังล่ะ เก้า เก้าอิหยังเนาะท่านผู้ชม สาวปุ้มก็จำบ่ได้ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งในกล้องอีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชม เอาบาดนี้สาวปุ้มก็จะได้กราบลาปู่แล้วนะคะท่านผู้ชม เลขธูปเฮาก็ได้แล้ว สาธุเด้อปู่ สาวปุ้มก็จะได้กราบลาปู่นะคะ คลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ